แซ่บ ไปว่าแล้วตัว โอ้โห บอก
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับช่องกินกับพลอยค่ะ วันนี้มากับแม่นวลเหมือนเดิมค่ะ
แม่นวลจ้าสวัสดีค่ะ
จ้ะวันนี้เมนูของเราคือซอยจุ
จุ
จุจุ
จุ จุจุจ้าจ้ามาจ้าพี่น้องค่ะ
จ้ะ โอเคค่ะ
แซ่บๆแล้วน้องพลอยน้ำแม่นวลจ้า
ลุยเลยค่ะ
โอ้ เอาหยัง
เอาอย่างก่อน
เนื้อใหม่ๆได้อค่ะพี่น้องค่ะ
จิ้มจ้า
โอ้ ข่อยอยากได้กับอันนี้ไหม พี่น้องแซ่บด้วยนี่ บ้า แซ่บ
อืม
พระ ฝีมือไผ่แก้ว แซ่บอ่ะ
บอกความจริงเหรอ สมมุติ
ข่อยอยากต้องการความจริง
ฝีมือพี่แพทคนสวยจ้ะ
แซ่บเบอร์จ้ะพี่น้อง พระ โอ้โห บอกแล้วว่า พลอยมาแล้ว ช่องกินกับพลอยนะคะพี่น้องค่ะ นี่จังเป็นน้องพลอยจริงๆค่ะพี่น้อง
มาขอของถนัดแล้วจ้ะ
มาเด้อค่ะ ของหมักน้องพลอยด้วยนี่จ้ะ เขาลืมดับข้าว
แม่นอยู่ติ
เอาจังน้อยลูกอ่ะ
อยู่ดิตะเว้นแท้
บ่ตะเว้นดอก
โอ้ตายตายตายมามาจ้า
เอา มันจังกินแซ่บเนาะพี่น้องค่ะ จวดมือเป็นไง
สุดยอดจ้ะ
ไปขึ้นสภาพ
<laughs> สภาพ
หวานหวานเหรอกรุบกรุบ จุอีหยังมาหวานแต่น้องว่า
จังสีนั่นไหมเนาะ
ตับหวานตับหย่อนพี่น้องคะ
เอาตับเบิร์ด ตับเบิร์ดแล้ว
ไม่ได้ไงคอยไม่ได้กินเด้
มันมีขาคืออย่าวาง
เด้อ ของโปรดน้องฝ้ายเด้อพี่น้อง
ไหนวางให้หน่อยค่ะวางให้หน่อย วางให้หน่อยค่ะ
โอ้
โจ้
ไปว่าแล้วตัว แซ่บบ่ มันของโปรดน้องพลอยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ จังสี่เลยจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกัน
ก็ได้เจอยายนวลอยู่ช่องนั้นเจอยายนวลอยู่ช่องนี้ เจอทุกช่องจ้ะ
จ้าพี่น้องค่ะ ลูกเคยกินบ่เป็นนะจ๊ะ
กินดิบบ่เป็นนะ
ก็คือลูกสาว ก็เลยไม่กินเป็นหมู่ลูกจ้ะพี่น้องค่ะ คลิปรุ่นก็สิเป็นลูกเขยคือเก่าจ้ะ ไม่ได้กินซะนาน
คือข้าวเบิร์ดไป
จ้ะ เอ้ามาหาจังไง
อ๋อ
เอ้าเจ้าบอกข่อยเปียกได้ไหมเนาะกินผู้เดียวเราก็แล้วไปรด เจ้าคือมาบอกข่อยเปียกเนี่ย ข่อยก็อยากอายเปียกอยู่เด้
เอามาเปียกเปียกแม่
เอาสิ
จะหล่ะให้ลิ้นหายอยู่บ่
บ่เปียกเอาดอกบ่จะบอก มันสิน่าเกลียดโพดนะบ่บอกไหม เออ
ลิ้นกินเองเลยเนาะ
บอกกันเยอะ โอ้ยขอพี่เล็กได้น้ำเปล่าแท้ มาให้นะ กินบ่เป็นเด้อ
เอามากินโลด
บ่ มา กรุบกรุบกรุบดีดีพี่น้องค่ะ กินจนสิเบิดจังสิดับคาวเนาะพี่น้อง
นี่แหละจ้าสเต็ปเพิ่น
บ่ได้สเต็ปเขาว่าดับคาว ป้าโถพี่น้องไม่ได้กินแตะโดนหรอกคือแซ่บเดี๋ยวน้องพลอย
กินกับพ่อแซ่บด้วยแล้ว
ฝากช่องลูกสาวเด้อจ้ะช่องกินกับพลอยค่ะพี่น้องค่ะ กินจุต้องมีพริกดิบพี่น้อง
ก็ตอนนี้เพลงดิบเบิร์ดแล้วนะ <laughs> ซอยจุต้องเอิ้นตาดุนเนาะ
โดนๆเทียกิน แซ่บ มาลาคือเป็นตาหักแต่น้องพลอย แล้วก็อ่อนอยู่ หวานหวานจ้ะพี่น้องเนื้อไหม้ เนื้อไหม้แล้วจ้ะ ถ้าเนื้อเก่าเราก็ไม่กินจ้ะ นี่คือเนื้อใหม่ๆตาพี่น้องเอาพี่น้องมึงนะพ่อ เบิร์ดได้จ้ะแก้วถ้วยหนึ่ง
แก้วเต็มถ้วย
30 กีบ
ตับจ้ะ
พันตับพี่น้อง เอากิน พันตับ พันผักเอาลงไปบ่ะ โอ้แซ่บค่ะหวานหวานพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องกินกับพลอยน้องพลอยกับน้องแนทจ้ะน้องแนทกับน้องพลอยจ้ะ <laughs> ลูกเคย เพิ่นกินจ้ำจูบ่เป็นแม่นว่ากันเลยไม่กินแทนเพิ่นจ้ะพี่น้องค่ะ
ว้าว
เอาหยาดกันละบัดนี้แก้วเบิด แซ่บแซ่บ อ๋อ ม้วนเลย บ่ต้องฉีกมาแล้ว
อร่อยทุกคำจ้ะ
โอ้ แซ่บ ถูกมาก นี่แม่นวลมักค่ะ กรุบกรุบดีดี
จ้า มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ้า
ก็อิ่มตัวเนาะ
ยายนวลเธอเนี่ย
บ่อิ่มจังได๋ กินจนเบิด
ถ้ากิน โอ๊ย
เอ้า
ถ้ากินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า มื้อนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย